แอร์มีกลิ่นเกิดขึ้นได้อย่างไร สาเหตุของการเกิดกลิ่นก็คือจะมาจากจำพวกจุลินทรีย์จำพวกแบคทีเรีย แล้วก็เชื้อรา ซึ่งจุลินทรีย์พวกนี้ก็คือจะมีอยู่รอบๆทั่วไปในอากาศอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในอากาศในฝุ่นก็คือจะมีอยู่ทั่วไปอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่ามีการเจริญเติบโตที่ผิดปกติหรือที่มากเกินไป ก็จะทำให้เกิดกลิ่นตามมานั่นเอง ซึ่งกลิ่นที่เกิดขึ้นในแอร์จะมี 2 แบบด้วยกัน ก็คือจะเป็นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวและกลิ่นเหม็นอับ กลิ่นเหม็นอับก็คือจะเกิดจากเชื้อรา จะเกิดเมื่อเปิดแอร์ใหม่ๆ ตอนแรกๆ แต่พอแอร์เริ่มเย็นกลิ่นเหม็นอับก็เริ่มจะจางแล้วก็หายไป ส่วนกลิ่นเหม็นเปรี้ยวก็คือจะเกิดจากแบคทีเรีย จะเกิดขึ้นตลอดเวลา แม้ว่าแอร์จะเย็นอยู่ก็ตาม องค์ประกอบที่ทำให้จุลินทรีย์เหล่านี้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วและส่งผลให้เกิดกลิ่นนั่นก็คือความชื้น อุณหภูมิ และสารอาหารที่เหมาะสมต่อการเจริญของจุลินทรีย์ โดยที่ความชื้นในแอร์จะเกิดขึ้นได้จากการที่แผงรังผึ้งคอยล์เย็น เกิดการควบแน่นความชื้นในอากาศ ซึ่งก็เป็นสาเหตุหนึ่งในการเกิดกลิ่นนั่นเอง วิธีแก้ไขและลดกลิ่นก็คือการล้างแอร์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ